อ่าโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการนะครับถอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับจำนวน สองร้อย บาทเนาะในการถอนเนี่ยมันถอนได้รายการละ หนึ่งร้อย บาทนะครับซึ่งผมจะทำการถอน สอง รอบเลยนะครับหนึ่งร้อย บาท สอง ครั้งนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS รวมไปถึงบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริมนะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับเดี๋ยวจะทำการถอนเงินให้ดูด้วยว่าวิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไรแล้วก็เงินที่เราถอนไปเนี่ยมันจะเข้า True Money Wallet ทันทีหรือเปล่าใครสนใจในการทำเงินฟรี True Money Wallet ก็ดูคลิปให้จบก่อนนะครับหากดูแล้วสนใจในการทำเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดไปสมัครเล่นกันได้นะครับเล่นได้ทั้ง Android iOS รวมไปถึงบนคอมพิวเตอร์เลยนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราต้องดาวน์โหลดตัวแอปที่ใช้ในการทำเงิน True Money Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปจะดาวน์โหลดได้ทั้งสองเวอร์ชันเลยนะ Android แล้วก็ iOS นะครับสำหรับคนที่ใช้ Android เนี่ยก็เข้ามาที่ Google Play แบบนี้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้นะครับผมจะมีทั้งรูปและก็ชื่อขึ้นไว้ให้นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้อยู่นะสำหรับตัวแอปที่ผมจะมาอัปเดตให้ในคลิปนี้นะครับผมก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า iSay นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำรายได้เสริมนะครับสำหรับ True Money Wallet แล้วก็บัตรรางวัลอื่นๆนะครับใครที่เคยเล่นแอปนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ยังเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดยังไม่เคยสมัครเลยแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็ดูคลิปให้จบก่อนนะครับหากสนใจเนี่ยค่อยพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้ส่วนลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นเนี่ยก็จะมีคลิปสอนด้านล่างไว้ให้นะครับสามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับวิธีการสมัครนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับในหน้าหลักของแอปเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับหน้าหลักคะแนนคงเหลือแล้วก็การใช้คะแนนในการแลกรางวัลนะครับตรงนี้เนี่ยไม่มีการกรอกข้อมูลในส่วนของอ่าตัวรหัสโค้ดเชิญเพื่อนนะเราสามารถสมัครแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับสิ่งแรกเลยเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรามากดที่หน้าหลักนี้นะครับจะมีในส่วนของข้อมูลตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เป็นข้อมูลการบริโภคนะครับตรงนี้เราจะต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับทั้งสองหัวข้อเลยนะครับสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะครับใครที่ยังไม่ได้กรอกก็เข้าไปกรอกตรงนี้ได้เลยนะครับต่อมาให้เราดูที่ด้านบนซ้ายมือนะครับจะมีสามขีดอยู่นะตรงนี้เนี่ยมันจะมีหัวข้อเหมือนกับหน้าหลักด้านล่างเลยนะครับจะเพิ่มเติมตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็ได้การเชิญเพื่อนนะครับโดยการคัดลอก ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับจะเป็นลิงก์แนะนำของเรานะในการเชิญเนี่ยเราสามารถเอาไปโปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถโปรโมทแนะนำต่อได้เลยทุกช่องทางขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของตัวเพื่อนๆได้เลยว่าจะทำอย่างไรในส่วนของการโปรโมทแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับสำหรับรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับคะแนนอยู่ที่ สามร้อย คะแนนต่อ หนึ่ง คนเมื่อมีคนสมัครผ่านลิงก์แนะนำของเรา ถามว่าคะแนนเนี่ยจะได้รับทันทีหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าคะแนนเนี่ยก็จะได้รับก็ต่อเมื่อมีคนดาวน์โหลดสมัคร และก็ทำแบบสำรวจจากการใช้งานของแอปนะถึงเราจะได้รับในส่วนของคะแนนนะครับเมนูหน้าหลักนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการทำแบบสำรวจทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับ จะเป็นหน้าที่เราจะใช้ในการสร้างรายได้นั่นเองนะครับ ก็คือการทำแบบสำรวจตอบแบบสอบถามออนไลน์ทั้งหมดเลยที่เขาส่งเข้ามาให้เราทำถ้าเราเข้ามาดูแล้วเนี่ยในแอปเนี่ยยังไม่มีงานเข้ามาก็ต้องรองานก่อนนะครับ เราสามารถตรวจสอบได้ผ่านทางอีเมลของเรานะครับที่เราใช้สมัครจะมีอีเมลแจ้งเตือนเมื่อมีแบบสำรวจเข้ามาเนาะเราสามารถกดเข้าไปเช็คผ่านตัวอีเมลนั้นได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเรามาดูที่เมนูที่สองนะครับคะแนนคงเหลือเนี่ยเขาก็จะแจ้งเลยว่าคะแนนเนี่ยที่เราได้รับมาเนี่ยเราได้รับผ่านช่องทางไหนนะครับถ้าเป็นการแนะนำเพื่อนเราก็จะขึ้นอ่าเป็นในส่วนของโบนัสแบบนี้เลยนะครับสามร้อยคะแนน แต่ถ้าเราทำการแลกบัตรนะครับหรือว่าแลกเงินนะครับก็จะขึ้นตรงนี้นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ True Money Wallet นะแบบนี้นะครับนี่ครับร้อย หนึ่งร้อยนะครับประมาณนี้เลย เมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการใช้คะแนนในการแลกรางวัลมีสองแบบแบบแรกนะครับก็คือการแลกผ่านเว็บไซต์นี้นะครับแบบที่สองคือการแลก True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับอันนี้จะไม่ยุ่งยากนะครับแต่ถ้าเราอยากเลือกรางวัลอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยก็แลกผ่านเว็บไซต์นี้ได้นะครับจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย คะแนนนะครับเราก็กดเข้าไปที่ข้อที่หนึ่งนะครับตรงคำว่า Store นะกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมี choice ให้เราเลือกนะครับให้เราเลือกเป็น redeem code ด้านล่างนะครับอันที่สองเนาะแล้วก็กด continue ด้านล่างได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีในส่วนของรางวัลต่างๆเพิ่มเติมนะครับที่เราสามารถเลือกแลกรางวัลได้นะครับใครที่ไม่แลกเป็น True Money Wallet เราก็มาเลือกตรงนี้ได้นะมี Swensen's นะครับมีบัตร True นะครับผมที่สามารถนำไปเติมเกมได้ Lotus เอ ไอ เอส นะครับ Barbecue นะครับ True Money Wallet ก็มีนะถ้าเราอยากเลือกตรงนี้เราก็เลือกได้นะครับแล้วก็ของรางวัลอื่นๆที่เราสามารถแลกได้ตามนี้เลยนะครับลองเลื่อนดูได้นะส่วนตัวนะครับผมจะชอบแลกตรงหน้าหลักนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างแลกได้ง่ายกว่านะครับและก็ใช้คะแนนน้อยกว่าจะมีรายการห้าสิบนะครับแต่รายการห้าสิบเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดนะเรามีคะแนนเท่าไหร่เราก็สามารถเลือกตามรายการได้เลยก็จะเลือกเป็นรายการหนึ่งร้อยบาทนะครับจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ดาวนะอันนี้ผมก็สามารถแลกได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับไม่น่าจะถึงสองครั้งนะครับเพราะว่าถ้ามีรายการห้าสิบเนี่ยน่าจะแลกได้นะครับก็แลกไปที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับรายการเดียวเลยนะครับกดแลกรางวัลตรงนี้พอเรากดแลกเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นให้เรากรอกข้อมูลนะครับเพื่อที่จะทำการยืนยันออเดอร์นะครับในการแลกของเรานะโดยการกรอกชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับแล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับในการกรอกชื่อนะครับสามารถกรอกภาษาไทยได้เลยโอเคนะครับเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรากดยืนยันนะครับมันก็จะขึ้นขอบคุณสำหรับคำสั่งนี้นะครับคุณจะได้รับการยืนยันทางอีเมลนะครับเขาบอกว่าให้เราดูตรงนี้เลยนะครับทางอีเมลนะเราก็กดตกลงนะครับพอเรากดตกลงเสร็จนะครับคะแนนเนี่ยก็ถูกตัดไปนะครับเหลือที่ สี่ร้อยส สามสิบ คะแนนนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเข้าเช็คในส่วนของตัวอีเมลของเราได้เลยอ่าโอเคนะครับพอเราเข้าในส่วนของตัวอีเมลนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับอีเมลจากทาง iSay เลยนะเป็นบัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์ของเราที่เราได้ทำการซื้อไปนะครับจำนวนหนึ่งร้อยบาทนะครับให้เราเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับเป็นขอแสดงความยินดีนะครับคุณแลกบัตรเติมเงิน True Money หนึ่งร้อย บาทนะครับก็จะมีรหัสบัตรเติมเงินด้านล่างนะครับตรงนี้เห็นไหมเป็นรหัสบัตรตรงนี้นะครับให้เรากดค้างไว้แบบนี้แล้วก็กดคัดลอกได้เลยกดคัดลอกไว้นะครับจากนั้นเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของวิธีการเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับเป็นข้อที่หนึ่งนะครับจะมีในส่วนของเป็นการ redeem นะครับก็ให้เรากดลิงก์ตรงนี้ได้เลยแล้วเราก็กดเปิดผ่านตัว Google ขึ้นมานะพอเรากดเข้ามาตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับกรอกโค้ดรับเงินที่นี่เลยตามที่เขาเขียนบอกนะครับตรงนี้เนี่ยจะมีช่องให้เรากรอกข้อมูลสองช่องนะครับช่องแรกนะครับเป็นรหัสโค้ดที่เราได้รับมาจากทางอีเมลช่องที่สองเนี่ยเป็นการกรอกเบอร์ Wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินเข้า True Money Wallet และก็ข้อที่สามจะเป็นการติ๊กถูกนะครับแล้วก็กดรับเงินด้านล่างได้เลยโอเคนะครับเมื่อเรากดกรอกเงินนะครับเรียบร้อยนะครับมันก็จะขึ้นนะครับแบบนี้เลยเนาะยินดีด้วยนะครับคุณได้รับเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับมันก็จะแจ้งเตือนเข้าตรงนี้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราเข้าเช็คในส่วนของตัว True Money Wallet ของเรานะครับว่าเงินที่เราเติมไปเนี่ยมันเข้า Wallet แล้วหรือยังนะครับอ่าโอเคนะครับเมื่อเราทำการเติมเงินเข้า True Money Wallet นะครับมันก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับมายังหน้าจอของเราแบบนี้นะครับคุณได้รับเงินคืนจากโปรโมชั่นหนึ่งร้อยบาทนะครับมันก็จะแจ้งเตือนประมาณนี้นะครับให้เราเข้ามาเช็คอีกหนึ่งรอบนะครับในส่วนของ True Money Wallet นะครับกดตรงรายการดูได้เลยนะครับมันก็จะมีรายการเงินเข้าล่าสุดนะครับขึ้นให้เราดูเนาะว่าเป็นรายการจากช่องทางไหนนะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราเติมมาหนึ่งร้อยบาทเมื่อกี้นะครับผมก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะขึ้นเป็นเงินคืนจากโปรโมชั่นเนาะถ้าเป็นการเติมแบบนี้นะครับการเติมเงินก็ยังจ่ายปกติเหมือนเดิมนะครับสำหรับแอปนี้นะใครที่ดูจบแล้วเนี่ยสนใจในการสมัครในการใช้งานเนี่ยก็ดาวน์โหลดตามชื่อด้านล่างได้เลยหรือจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งก็ได้นะครับแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ทั้ง Android iOS รวมไปถึงคอมพิวเตอร์การถอนเงินเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินนะครับมีเงินรางวัลครบตามจำนวนเนี่ยเราก็สามารถแลกได้เลยฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ